โอ้ยที่นี่มันสงบดีจัง ขอต้อนรับเข้าสู่ Army Men 3D part ที่ 5 นะฮะ วันนี้เป็นวันดีนะฮะ เราต้องยิงพวกมันให้ได้ซะก่อน นั่นไง ฉันเห็นพวกมันตรงนู้นแล้ว ยิงมัน ปิง แล้วก็จะมีคนออกมานะฮะ โอ้ไม่ได้กินผมหรอก ภารกิจนี้ไปเก็บใบอะไรปิวอะไรก็ไม่รู้ตรงที่มันเป็นจุด กระพริบกระพริบบนแผนที่นะฮะ <coughs> สิ่ง ที่เราทำต่อไปก็คือต้องเก็บอาวุธให้เยอะที่สุดนะฮะ เดินเข้าไป เอ๊ะ เอ๊ะ ตอไม้เหรอ เออ ตอไม้จริงๆด้วย เดี๋ยวนะ เสียงไมค์เบาไปเบาไว้ โอเค 100% พอดี เสียงไมค์ไม่เบาไปจริงๆด้วยนะฮะ ปิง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  ปิง หายไปซะ ถ้าเดินไปดีๆก็จะเห็นทหาร สีน้ำตาลกำลังลาดตระเวน โอเค พวกมันตายแล้ว <coughs> จำได้ว่ามีทหารลาดตระเวนอยู่ตรงนู้นเนี่ย โอเค ฉันเห็นแกแล้วนะ เอื้อ เก็บ2เลย แล้วนั่นอะไรเนี่ย นั่น ตรงนั้นไม่ได้กินผม เอ้า เฮ้ย โอ้เฮ้ย เฮ้ย โอ้เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โหด โหดนะเนี่ย เออ โหดนักใช่ไหม แม่ พวกนี้ฉลาดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะเนี่ย บอกตามตรง เอ๊ะ นั่นใครอ่ะ หายไปซะ อุ้ย นี่คือเป้าหมายของเรานะฮะ เดี๋ยวขอกะองศาก่อนนะฮะ เพื่อจะได้ป่าโดน ปุ๊บ หายคู่เลยละมึงเอ้ย วางระเบิดไปแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอกพวกมึง อะไรเนี่ย ใครอยู่ตรงนั้นอะ เอื้อ หลับ หายคู่ครับ ฮะ อะไร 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 ไม่ได้กินผมหรอก เย่ Mission accomplished เราก็ได้แบบแปลนมาแล้ว เย่ Save and continue นะครับ ด่านนี้อันตรายนิดนึงนะฮะ อันตรายมากด้วยนะฮะ ถ้าเล่นไม่ระวังนะครับ แล้วก็จะมี คนบาซูก้าออกมา เอื้อ ดีจังที่ยิงทัน ฮ่าฮ่า ฮะ โอ้ย โอ้ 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 ที่นี่มันอันตรายเหลือเกินนะเนี่ย บอกตรง โอ้ แล้วเอาไงต่อล่ะนี่ ตรงนู้นก็เจอ ตรงนี้ก็เจอ โอ้ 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 ใครเดินมา วิ่งหายไปแล้ว มองซ้ายมองขวา โอ้โห โอ้โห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 หลบทันหลบทัน แม่งโคตรอันตรายเลยนะพี่น้อง ระเบิดลูกนี้เกรียนมากครับ ให้มาแค่กล่องละลูก โอ้ และนี่คือวารสารอะไรเนี่ย For two key for possible ten weapon transporting to ten base near lake รู้สึกว่าให้ไปที่ทะเลสาบนะ มีพลบาซูก้าอยู่ ตรงนี้เหรอวะ เนียนกันเหลือเกินนะพวกเอง อ้าว แผนที่บั๊กเว้ย ไม่เจอใครเลยเว้ย อะไรอะ ต้นไม้ หรือว่าอะไร ว้า ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้โห เอา อ่ะ โชว์ตายให้ดูก็ได้นะเนี่ย ขี้เกียจตัดแล้ว <coughs> แม่งเสียฟอร์มหมดเลย เดินไป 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 โอ้โห ดีนะที่มันโดนก้อนหิน นั่นใครวะนั่น โอ้ ชิบหายแล้วไง เอื้อ กว่าจะยิงพวกมันตาย มองซ้ายมองขวาสิว่ามีใครอยู่ โอ้ภูมิประเทศเกียนดี ดีนะที่ภูมิประเทศก็ช่วยเราได้เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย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 ใครยิงอะไรมา จับกิ๊บจับกิ๊บ ด่านนี้ระเบิดให้มาแค่ลูกเดียวนะเนี่ยแต่บาซูก้าให้เยอะ เฮ้ย และตรงนั้นใครแล้วนั่นโอ้ช่างมัน ระดับ normal ใช่ว่าไม่ง่ายใช่ว่า ไหนว่าพลบาซูก้า โอ้โห เนียนกระจังนะพวกเองเนี่ย เอื้อยิง3นัดตาย หลบได้เนียนมาก10ลูก9ลูกเอง เดินต่อไป โห แม่เจ้าโว้ยมันมีภูมิประเทศช่วย อ๋ออ๋ออ๋อ เอื้อ โอ้โห แล้วมันอยู่ไหนอะ เห็นมันเดินมา อยู่ไหนแวะ หรือว่าคิดไปเอง อยู่ไหนแวะ อ่ะนั่นไงเจอแล้ว นี่ตรงนู้นด้วย เห็นหรือเปล่า ตรงนู้นก็จะมีพวกมันอยู่นี่บนนู้น นั่นไงเห็นไหม โอ้ยเป็นอะไรที่แหลกมาก เอาไปก่อน โอเคหายไปแล้ว เอื้อ ใครกันนะที่ยิงเรา และอยู่ตรงไหนอีก แถวนี้โคตรอันตรายเลยนะปอด ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ และเพลงก็หลอนๆด้วยนะเนี่ย อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก อู้ โอ้ โรลลิ่งไม่ได้เว้ย ไม่รู้เป็นไร เฮ้ ใครมา หน้าละอ่อนมาก มีคนมาด้วย โอ้ กว้างแบบนี้แล้วจะหากันเจอไหม หาใครมาเนี่ย นี่สังเกตจากเรดาร์นะ พวกมันเดินกันเป็นจุดเลยอ่ะ นั่นคุกใช่ไหมเนี่ย นั่นไง พวกมันอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง ขอสแกนแผนที่ให้รอบๆก่อนนะ โอ้ยภูมิประเทศซับซ้อนกว่าที่คิด แล้วก็ แถมเราก็ตกใจเสียงปืนตัวเองด้วยนะเนี่ย ไม่ตกใจได้ยังไงล่ะ เก็บเลือดไปสักหน่อยก็ดีว้าย กดสลิปสิ ให้เราไปที่ทะเลสาบ มันไม่ง่ายนะเนี่ย ไปทะเลสาบเนี่ย ไปเก็บ อะไร ไปเก็บอะไรสักอย่าง ตรงนี้ก็มีกล่องเลือด ในนั้นก็มีกล่องเลือด ถ้าไปดีๆนะ โห แล้วใครเดินเนี่ย มีปืนคกสักหน่อยก็ดี ตรงนี้ก็มี ตรงนี้พวกมันก็ตายแล้ว แล้วทำยังไงดี แล้วจะทำยังไง แล้วทำยังไงดี ลาดตระเวนก็โหดนะ ไม่ใช่ไม่โหด เฮ้ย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 มันรู้สึกได้แล้ว ปาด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  นั่นไงทะเลสาบ มันถืออะไรนะ โอ้โอ้โอ้ไม่ทันได้มา ตายซะแล้ว นั่นไงทะเลสาบ โอ้โห ไม่ธรรมดา ใครวิ่งใครวิ่งอะไร ไอ้เหี้ยนั่น แล้วมันจะวิ่งไปไหน เย่ในที่สุดก็ได้ภารกิจก็สำเร็จสักที Save and continue ปล่อยให้พวกโง่ยิงไปฮะเพราะว่าวิญญาณผมหลุดออกจากร่างนี้ไปแล้ว